หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยการเชื่อฟังเป็นอย่างดี 4. ด้วยการปรนนิบัติ 5. ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะ5ประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปวิทยาสิ้นเชิง 4. ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย 5. ทำการคุ้มครองในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น